เอาครับผมลงมาแล้วลงมาแล้ว อุ้ยอุ้ย ยังต้องอัดหูนะครับตอนนี้ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาออกมา นนอยู่นอกพี่ <laughs> โอ้แม่ไต่สนั่นเลยครับผมพุ่น เต็มหั่งเลยนะครับ ครับพี่น้องมื้อนี้เอาแบบ มาเอาต่อนะครับพี่น้องแต่ว่าบ่จูดนะครับที่เป็นการเอาไปเลี้ยงนะครับพี่น้องผม เฮาใส่น้ำมันเบนซินนะครับ เพื่อสิไปอุดหูเพิ่นเอามันย่อย เดี๋ยว ใส่หลายโพด <laughs> เอาเดี๋ยวเบิ่งหั่งต่อกันครับผม ปิดฝาน้ำมันแป๊บ นั่นครับ ที่เห็นเห็นนะครับห้างสีขาวๆนั่นแหละ เอาผมจะเป็นคนซองนะครับให้ผ่านตู่เป็นคนแย่ อัดหู เอาทาเหมาะๆเด้อมันจังบ่ปวดแขนเดี๋ยวของ ขึ้นไป ขึ้นไป เออพอดี กลับเลยครับผม อย่าติงแห้งห้างที่แตก เรียบร้อยครับ นี่คือการเอาแบบบ่ให้แม่ดับนะครับพี่น้องผม ส่วนมากพี่น้องเขาเจ้าสิ คนที่เขามาคอมเมนต์คลิปจารย์วูที่ไปเห็น ใส่ไฟจุดเอานะครับเขาเจ้าว่าแม่มันดับชิบหายว่าซั่น อันนี้เสียวไปเลี้ยงไว้นะครับเพื่อให้เป็น เขาได้ขยายพันธุ์อีกนะครับคันเอาไว้ป้าแบบนี้ก็ ผู้อื่นก็มาจุดนะครับเพราะว่ามันอยู่ต่ำแล้วก็อัน พื้นที่นี่มันเป็นหนทางนะครับ ทางคนเที่ยวอยู่นี่ ครับห้างมันอยู่ไกลๆทาง เริ่มดิ้นแล้ว เริ่มมีเสียงดิ้นปุกลิกกุกลิกนะครับ อันนี้คือสิมันได้ปั๊มเอานะครับ ต้นมันต้นน้อยแล้วก็มันอยู่งาดอยๆลงมา ติงบ่ตัว เบาๆเบาๆทางกูเริ่มเห็นหูแล้ว ห้อมบินครับผม เอาจนว่าแม่ ต่องานหรือแม่พญาเพิ่นสิเงียบนะครับ โอ้มันก็ดิ้นว่ะ พุ่นฟังเสียงพี่น้อง บ่ต้องสั่น มันจักแล้ว มันสิปากมันเริ่มสิแตกแล้ว ฟังเสียงพี่น้องผมสั่นขวกขวกเลยนะครับ สุดยอดสุดยอดครับผม ยุงกัดอยู่ประตู <laughs> ทางนี้ยุงกัดครับผม เอา
ยัง
ไล่ยุงให้คน
ก็ไหน เนี่ย
ยังดิ้นอยู่ ยังดิ้นขบขับขบขับอยู่
เหยียบเนี่ย เหยียบแขนเลย
ห้อมที่ได้การครับผมอีกประมาณอุ้ยอุ้ยบ่ต้องเอาออกเอ้ยอย่าเอาออก อุ้ยนั่น
เอ้ยเป็นยังไง
มันตกลงมาแล้วดิ
เออยัง ครบไป
พึ่งลงมาครับผมแม่หนึ่ง
ยุ่งครบ ยุ่งครบมือ
เฮ้ยวะ ยุงก็กัดพอยุง มันตกลงใส่วางหัน
ตกลงนี่เลยว่าเป็นยังดอกมันนี่แล้วมันยังเลย เสียแล้วล่ะว่ามันให้คนไหน เฮ้ยเดี๋ยวนี้
เงียบแล้วครับผมเอา จัดการเลย เอาไม้ออก จัดการตัดครับผม เขาสิได้เนื่องกกไม้มาเอา ขออนุญาตก่อนนะครับพี่น้องผม เพื่อทำการหนึ่งต้นไม้ แล้วจึงเบิ่งตอนผลงานตอนเอาลงมานะครับพี่น้องผม ขั้นตอนแรกเอาจัดการเอาครับผมลงมาแล้วลงมาแล้ว อุ้ยอุ้ย ยังไง อุ้ย มันอยู่ตรงไหนวะ อันนี้ดิติดอยู่บ่ มันติดงานนี่เลยประตู
ติดที่กัน ยังไง
เดี๋ยวงานนี่ โอ้ยเริ่มแง่งเริ่มไทยใส่ทั้งตัว พี่บ่ พี่ครับผม ฮึบ ได้แล้วเรียบร้อย จับจังสันละ เดี๋ยวต้องอัดหูนะครับตอนนี้ ฮะ เดี๋ยวออกมาออกมา นนอยู่นอกพี่ <laughs> อู้เมียไต้สนั่นเลยครับผมพุ่น เต็มห้างเลยนะครับ เอา อัดแล้ว แต่งกิ่งก่อนครับผม แตกซะละ อันนี้ตัว แต่งกิ่งให้เพิ่นสวยๆนะครับ จังสิเอา เอา ขออนุญาตครับผม โอเคแล้วนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวสิไปขออนุญาตห้อยก่อนนะครับ ตอนนี้ได้แล้ว มาอย่างสวยเลย เอาไปแพร่พันธุ์ เอา โอเคครับผม ฝากพี่ต้อนน้องไว้ส่ำนี่แหละ จั่งพบจั่งพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม